สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องโบจะพามาที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครจ้า เดี๋ยวน้องโบจะพาทุกคนไปเบิ่งพระธาตุเชิงชุมสวยงามมากจ้า นี่จ้าก็จะเป็นองค์พระธาตุเชิงชุมจ้า สวยงามบ่จ้าทุกคน วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสกลนครมาตั้งแต่โบราณ เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดสกลนคร หลายๆ คนก็จะมักนึกถึงพระธาตุแห่งนี้เป็นสิ่งแรก ภายในวิหารของพระธาตุเชิงชุม ยังเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์แสน อันเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวสกลนครมายาวนาน เดี๋ยวน้องโบจะพาทุกคนเข้าไปข้างในกันจ้า ก็จะมีหลวงพ่อองค์แสนจ้าทุกคน นี่จะเป็นบริเวณข้างในวัดพระธาตุเชิงชุมจ้า เป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของสกลนครมาแต่โบราณ ยอดฉัตรเหนือองค์พระธาตุทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ ภายในมีรอยพระพุทธบาทสี่พระองค์ นับเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ดังคำที่กล่าวว่า จะมีครั้งไหนที่ได้อานิสงส์มากไปกว่าการได้มาบูชาพระธาตุที่สร้างครอบรอยพระบาทแห่งพระพุทธเจ้าถึงสี่พระองค์ ทุกคนเชื่อกันว่า อานิสงส์ในการนมัสการพระธาตุเชิงชุม จะก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ตนเอง และครอบครัวให้มีความเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย รวมไปถึงการนมัสการหลวงพ่อพระองค์แสน ที่เชื่อกันว่าให้พรในด้านโชคลาภ ให้มีเงินทองนับหมื่นนับแสน มีความมั่งมีสีสุขในชีวิต ในทุกมื้อจะมีประชาชนมากราบไหว้พระธาตุเชิงชุม และหลวงพ่อองค์พระแสน เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว วัดพระธาตุเชิงชุมจะอยู่ในใจกลางเมืองเลยจ้าทุกคน ผู้ใดอยากมากราบไหว้มาได้จ้า ที่สกลนครจ้า